เตรียมพบกับเรื่องราวสุดเข้มข้นที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนลึกลับ ในกาลเวลาโคจรเปิดตำนานปริศนา ปราณนักศึกษาหนุ่มได้ย้อนเวลาไปสู่อียิปต์โบราณค่ะ และเขาได้เผชิญกับเฮเลนาซึ่งกำลังขโมยทรัพยากรจากอดีต ปราณจึงต้องหยุดยั้งเธอ แต่เขาจะทำสำเร็จไหม มาร่วมลุ้นไปด้วยกันค่ะ
เอ๊ะ นั่นมันหัวหน้ากลุ่มอนุครอนในบันทึกของพ่อนี่ แล้วท่านเป็นใครอ่ะ ถามหาคนชื่อเฮเลนาทำไม
ข้าชื่อฮอรัส เป็นหัวหน้าคนงานสร้างเมอร์ตามรับสั่งองค์ฟาโรห์คูฟู
เมอร์นั้นเหรอ อ๋อ พีระมิด ส่วนข้าชื่อปราณเป็นคนหลงทางอ่ะ ว่าแต่ ท่านตามข้ามาเหรอ
ไม่ใช่ นี่เนี่ยเป็นทางที่ข้าเดินไปทำงานต่างหาก ที่โรงบดหินปูนทางโน้นนุ่น
ปราณมองตามนิ้วของฮอรัส เห็นแรงงานชายนับร้อยพากันเดินเข้าไปในสถานที่หนึ่ง จึงเสนอตัว
อ้าวเจ้ายกมานี่สิหินก้อนนั้นนะ ยกหน่อยยกหน่อย เอาเลยก้อนนั้นแหละ โอ้ยแดดร้อนจังเลย
อ๋อ เอ๊ะ แต่เหมือนคนงานท่านจะไม่พอนะ งั้นรับค่าเพิ่มไปอีกคนดีไหมล่ะ
อย่างนั้นก็ได้ แต่เจ้าต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน แล้วตามข้าไปที่โรงบดหินปูน ดูสิ เสื้อผ้าประหลาดนัก ไม่รู้มาจากเมืองใด
พวกแกทำอะไรอ่ะฮะ เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย มันอลังการมากอ่ะ พวกเขาทำอะไรกันอยู่หรอ แล้วต้องใช้คนเยอะขนาดนี้เลย
คนงานจะมีหน้าที่แต่ละส่วนแตกต่างกันไปในการสร้างเมอข้านะทำหน้าที่คุมคนบดหินปูน เพื่อให้อีกส่วนนำไปเคลือบหินอีกชั้น เจ้าถึงได้เห็นว่าเมอของเราส่องแสงระยิบระยับเช่นนี้ไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แค่ได้ฟังแล้วก็ท้อละ โห ถ้าต้องขนหินปูนก้อนเท่ารถบรรทุก10 ล้อ กับหมุนเครื่องบดหินขนาดยักษ์แบบเนี้ย ใช้คนเยอะขนาดเนี้ยก็ไม่แปลกหรอก สุดยอดเลยอะนับถือในความอุตสาหะของคนยุคนี้จริงๆ แล้วเฮเลนานางต้องการอะไรที่พีระมิด เอ้ย เมอร์ล่ะ
นางบอกว่าหินปูนนี้ ใช้ในการก่อสร้างสถานที่อันใหญ่โตได้
อ๋อ ก็จริงของนางแหละ หินปูนเป็นส่วนผสมหนึ่งในการทำปูนซีเมนต์ใช้สร้างตึกและสิ่งต่างๆได้
เจ้านะรีบไปทำงานได้แล้ว ถ้าเสร็จช้า เดี๋ยวเทพราเสด็จลับฟ้าจะกลับที่พักลำบาก
เทพราเหรอ อ๋อ พระอาทิตย์นี่เอง โอ้ย ท่านฮอรัส คือข้าหลงทางมายังไม่มีที่พักเลยอ่ะ ท่านช่วยข้าด้วยนะขอรับ นะครับ
ติดตามเรื่องราวสุดเข้มข้นแบบนี้ได้นะคะ กับรายการกาลเวลาโคจรเปิดตำนานปริศนา EP 1 ตอนพีระมิดอียิปต์โบราณ ได้ที่เว็บไซต์ www.thaipbspodcast.com ค่ะ หรือฟังผ่าน Application Thai PBS Podcast หรือ Podcast ในช่องทางต่างๆ ที่คุณกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ติดตามกันได้กับ Podcast Review ค่ะ